มา หืมไปลงน้ำมา ว้าวดับเครื่องก่อน แน่ว่าจะเลยแล้วเนี่ยไม่เห็นนะ ไปอาบน้ำมาเหรอเออเสือเลย หืมไปอาบน้ำมา ไอ้ขาวไม่เห็นเปียกเลย ขาว ถ้าขาวไม่อาบน้ำว้ายสกปรกว่ะ ขาวสกปรกอย่างวะ เขาเปียกกันเนี่ยเนาะไอ้เสื้อเนาะ อาบน้ำกันไอ้ขาวไม่อาบว่ะ หรือมันขาวแล้ว เลย มันขาวแล้วมันไม่อาบน้ำแล้ว ขาวขี้เกียจ อ่ะ ให้รีบเอาเลยเราอ่ะ อ่ะ ให้ไม่ค่อยอยากหยิบ อ่ะ ค่ะอ่ะเดี๋ยวรถมาเร็วๆ ร้อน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  ร้อนร้อน <laughs> มันร้อน มันร้อนลูกมันร้อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เสือไม่ฟังเสียงเลยเนี่ยไอ้เสือกินแล้วไอ้นิน ถุงนั้นร้อนจังมันร้อนลูกให้มันเป่าให้มันเย็นก่อน เป่าให้มันเย็นก่อน เป่าเป็นไหม เขานั่งเฝ้าเลย <laughs> เขากินกันได้ทำไมเรากินไม่ได้ล่ะคะ เขากินกันจะหมดแล้วเนี่ยมัน ถุงอยู่ข้างล่างร้อน เสือน้ำยังหยดติ๋งติ่งเลย อ่าน ติดคออ้วก กลืนเคี้ยวหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่กลืนเอากลืนเอา เคี้ยวเป็นไหม ดึงค่ะเอาดึงค่ะ ดึงค่ะ เป็นไอ้ทองแดงมันกินหมดถุงนั่นน่ะ ไอ้นี่ดึงทิ้งหมด เคี้ยวด้วยเสือ มากลืนติดคออ้วกนะ อ้าวดึงหมดแล้วเก่งจังวะ เก่งจังวะ กินได้แล้ว เหรอขาว มันเย็นแล้วเหรอ มันเย็นยังขาว แดดร่มแล้วเนี่ยแม่ไปแล้วแดดร่มละ เอาเอาเอา ค่อยๆกินเสือค่อยกิน แล้วติดคออีก ข้าวมันร้อนนะกลืนเอากลืนเอา เนี่ยไปแล้วแดดล่มแล้วล่มหรือฝนจะตกอีกเนี่ย ฝนมันจะตกอีกแล้ว อย่าตาม ยิ่งตามนี่ไอ้นี่ ไม่ต้องตามเลย คนละถุงพอ มืดเถอะวะ แดดแจ้แจ้แป๊บเดียวมืดตึ๊บเลย